ชมพู่อุ้มท้องเที่ยวฟินแลนด์สวีทสามี สายฟ้าพายุมีแย่งซีน ยกครอบครัวไปท่องเที่ยวเขาดาวน์ที่ยุโรป ประเทศฟินแลนด์ รับอากาศหนาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับคุณแม่ซุปตาร์ ชมพู่อารยาเอฮาเกต และสามีน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้พาลูกแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุ ไปสัมผัสความเย็นกับการเล่นหิมะ โดยชมพู่ได้โพสต์รูปภาพบรรยากาศระหว่างการท่องเที่ยว และการทำกิจกรรม พร้อมเขียนแคปชั่น บรรยายวันที่อากาศหนาวติดลบ พื้นปกคลุมไปด้วยหิมะว่า ไม่ไหวบอกไหว ในขณะที่อุ้มท้องลูกสาวครรภ์ 6 เดือน จนชาวเน็ตชื่นชมด้วยความ strong ส่วนทางด้านพ่อน็อตและน้องสายฟ้าน้องพายุ ก็ได้เล่นหิมะด้วยกัน รวมถึงถ่ายภาพความประทับใจในช่วงวันหยุดพักผ่อนที่แสนจะอบอุ่น ใครเห็นก็ต้องชมลูกแฝดกับภาพที่เล่นหิมะด้วยความสนุกสนาน ทั้งยังลงไปนอนกลิ้งกับพื้น เรียกว่าลูกๆแย่งซีนความหวานพ่อกับแม่ไปเลยทีเดียว ทางนี้ชาวโซเชียลต่างโฟกัสในความซุกซนของน้องสายฟ้าน้องพายุ ต่างคอมเมนต์แซวกันสนั่นไอจีว่า น่ารักเกินไปแล้วยุ แป้นแลนมาก ทำไมน่ารักแบบนี้ครับ ยุแฮปปี้ สายฟ้ายิ่งโตยิ่งหล่อ ส่วนพายุยิ่งโตยิ่งน่ารัก อยากหยิกแก้มจังเลย เห็นแล้วมันเขี้ยว หล่อมากครับ คงฟินมากใช่ไหมะ ยุนอนตรงไหนก็ได้ ยุสะดวกแบบนี้ พายุครับ เป็นอุ๋งอุ๋งละครับ น่ารักแท้ ขอขอบคุณภาพไอจีชม is material girl ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ